ครับผมสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมาอีกแล้วครับมากับยายไผ่ครับมื้อนี้ มื้อนี้สิพายายไผ่มาหาเก็บเห็ดไผ่น้ำครับพี่น้องผมพูดเราไปถ่าจ้องเจาะอยู่หิมน้ำ สวัสดีเพื่อนได้ไหม พูน
สวัสดีจ้า
พูน
ไปล่องเซ่
ยายไผ่
ขี่เรือ
ยายไผ่อยากกัน
ไปเก็บเห็ดไปน้ำฟากเซ่พี่น้อง
เลาะเบิ่งเห็ดไผ่น้ำครับ
มาเด้อมาขี่เรือไปน้ำกัน
สิพาละ สิพาเราขามเซ่ไปพูนพุ่นละครับขี่ลองไปน้ำเซ่ไปพุ่นละ
บ่ได้ออกโดนแล้ว
หาเราเบิ่งเห็ดไฟน้ำครับพี่น้องปัญหามันเกิด หาเราเบิ่งน้ำกันครับครับจังไหนก็ยังถ่าติดตามรับชมครับผม
จ้า
ไปครับพี่น้อง
มันนั่งบกอยู่นั่นบ่นี่
ลงเซ่เฮาบาทนี่ พายายไปบ่มาดอกสีนินบ่มาบ่มาขอรถ ให้สีนินขอรถครับสีนินก็มานำ ไปครับผุนลงซี่ผุนละไว้ไว้ผุนครับพี่น้อง หาเราเบิ่งเฮ็ดไฟน้ำว่าเฮาสี ได้บ่ เอาไว้มกไว้ พัดใส่ไข่กระแสบครับพี่น้อง น้ำลดลงไหมบัดถ้าเพิ่นเกิดหลายเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลาะเบิ่งกับบ่าวไก่กับยายไผ่ครับพี่น้อง
เรือพี่น้องขี่เรือลอยน้ำ
บ่าวไก่ขอบคุญขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับ เอฟ ซี บ่าวไก่ที่ติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่บ่ว่าแต่บ่าวไก่สิพาพี่น้องไปหาอีหยัง
แม่ไป ลงเรือทางไหนล่ะ
พี่น้องเขามารับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายครับ
ยายไทยสิบ่ตกน้ำอีกบ่
ขี่เรือเลาะไปสิแล้วครับพี่น้องผมบ่าวไก่นี่ละก็หากิน
เรือสิพาลูกเสียได้ล่ะ
น้ำหูเซ่ ไปเรื่อยๆแล้วครับชีวิตบ่าวไก่
มาหอนน้ำมันนี่อยู่บ่
ไปน้ำน้ำน้ำในไปน้ำปลาน้ำดงไปสั่นแหล้วครับบ่าวไก่
ฮะ มาหอนน้ำมันนี่อยู่บ่เมื่อคืน
หามาหอดฟังแล้วครับพี่น้อง มาถึงฟังแล้วไปเบิ่งกันครับว่าเฮาสิได้เฮ็ดไฟน้ำบ่
โอ้ยมันนอกสิออกมาหยังเด้อบาดนี้พี่น้อง
ไปครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งยายไผ่สิตกเรืออีกอยู่บ่ซักไว้
พักกันสิละ
เด้อ ขึ้นบาทนี่ <laughs> ขึ้นได้แล้วครับพี่น้อง
เออโอ้
ไปครับถ้าติดตามมึงอีกครับ ปาดพี่น้องยายไผ่ว่าเฮ็ดไฟน้ำอยู่พี่พี่น้อง
แล้วพี่น้องมาเก็บเห็ดไปน้ำกันนะ
พี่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 ครับครับ ขึ้นมาฮอดแล้วมาพออยู่ขอนนี่พี่น้องมันสิพาขอนบิน
โอ้ยเห็ดไปน้ำพี่น้องเห็ดไป้น้ำ
โอ ยพี่น้องนะ
โอ้ยชอบเห็ดไปน้ำ
ครับพูดละพูดละ ปาดเป็นขาวๆอยู่ครับ
เริ่มมาเก็บพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้องผม
เก็บเห็ดไปน้ำก่อน โอ้ยเปื่อย
พูดละ
เปื่อยก็มีเลย
เห็ดขอนเห็ดขอนไฟน้ำครับต้นเป็นต้นไฟน้ำครับพูดละ
เอาไก่มันมาสิเอาไก่ไก่
ปาดติโถพูดละ พูดสุดลงอารมณ์ครับพี่น้องผม เดี๋ยวให้ยายไผ่เราเก็บกันครับ น่ะ เราเรียบมาแล้วพี่น้องนี่
โอ้ เก็บแต่ดอก
อุ้ยงามๆเลย เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา
มาเลยพี่น้องมาเก็บนำกัน
โอ้ยงามงามครับพี่น้องผม เก็บเก็บ
เปื่อยก็อย่าเอาที่ระบายเบิ่งอะไรมันเปื่อยก็เอา
เก็บเอาแต่ดอกนุ่มๆครับพี่น้องผม ปาดมันสิผ้าคอนบินแต่ว่าเอาบ่ได้เบิดกูดอกพี่น้องผม
<laughs> มันเปื่อยพี่น้องมันถือฝนเปื่อยนี่
พูดพี่น้องผมโอ้ยอุ้มนี่ งามพอดีเนาะตัวนี้เนาะ
งามพอดีอยู่ บ่เปื่อย
งามงามเห็ดขอนไฟน้ำครับเป็นต้นไฟน้ำบาทนี้
มกแสบเด้อผัดใส่ไข่ก็แสบ
น้ำ น้ำขึ้นมามันบกลงบาทนี้เห็ดมันเกิดครับ อยากหากินไว้สั่นละพี่น้องผม
โอ้ย โอ้ย
มาครับหาเก็บเห็ดไฟน้ำมันเบาไกลครับ
จ้ะ
ไปครับไปเบิ้งขอนไหมขอนนี่มันเอาได้บ่เบิด
ขอนนั่น ขอนนั่นกะลา
ครับพี่น้องผมพูดละอุ้ยขอนนี่คือมีแบบไรครับ
ขอนนี่มันลายแห่เห็ด
พูดละ อุ้ยขอนนี่ สิผ้าขอนบินพูดครับพี่น้องผมพูดละ พูดครับขอนหนึ่ง
ตัวใหญ่ยังแค่หู
ปาดพี่น้องครับ เห็ดดูเห็ดไฟน้ำไฟน้ำไฟน้ำพี่น้องพูดละ โอ้พูด นี่สุดขอนเลยครับพูด
เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวกันเด้อ
สุดขอนเลยทางพี่ย่าไฟก็หยุมอยู่ทางคุณพี่น้องผม
ให้ไปน้ำเก็บให้ไปน้ำพี่น้องคน
พูดละ พี่พี่น้องละมันเปื่อย เบิ่งที่ละครับโอ้ยมันเปื่อยมันเปื่อยบ่ได้พาเราขึ้นมาแต่เมื่อวานเมื่อก่อนพูดละเปื่อยแบบนี้ครับพี่น้องนี่
บ่เมื่อคืนฝนตกใส่เมื่อคืน
เมื่อคืนนี่บ่ฮือ
อืม
มันฝนตกใส่ถึงถือว่ามันเปื่อยไว้เนาะ
ใส่ไว้แล้วมันทำมันเถา
มันสิเกิดอีกบ่ละเนี่ยมันบ่เกิดแล้วเบิดเสียมันล่ะ บ่ได้ครับบ่ได้พี่ แต่ว่าม่วนนี่ก็ยังอยู่ดีอยู่งามอยู่
เบิ่งตัวนี้งามอยู่
พูดละ
ขอนเกิดก่อนเกิดหลังพี่น้องเอ้ยขอนนี่ก็พอดี
โอ้ย มันก็สิค่อยเกิดไปเรื่อยว่าจ้าครับมันห่อนมันแห้งมา
อืม
พูดละพี่น้องเห็ดขอนไฟน้ำครับ แบบหลายเลยพี่น้องผม
ไม่มันอิหยังดอกไตหนา
หมดขั้น ปาดติโต
งามพอดีตัวนี้ เกิดบ่โดน เกิดเมื่อวานนี้บ่จักถือฝนมันกับ มันกับบานบานแล้วมันหันบ่เถามันหันบ่เปื่อย ถือคนมาคืน
มันพอจะตูมาจากเงินพอจะดอกหน่อย
เมื่อวานนี้คือจังสิ
อืมหวานมันบานขึ้นมาพูดพี่น้องผมนะ พี่
ฝนแห้งบานไว้
ยังงามๆอยู่ครับพี่น้อง หาเลาะเบิ่งไปนี่แล้วครับกับยายไผ่
สิบ่ได้บ่จัก
หมอแกงเนาะ แกงกระแซบได้ครับพี่น้องแกงใส่ผักอีตู
หมกหนึ่ง โอ้โอ้โอ้
หอมคือกันได้ครับเห็ดไฟน้ำนี่
ของหอมตัวนี้ แซ่บ
งาม
ไปเบิ่งใหม่ค้อนใดล่ะ
ไปคอยหาไปอีกคอยเก็บคอยเล่มไปอีกครับพี่น้องไปติดตามกับเบาไก่อีกครับ ปาดพี่น้องคอนนี่ก็บอกหลายหนึงพี่น้องผม
หลายอยู่พี่น้องมันหันคือวานล่ะเนี่ย
มันอยากอ่อนเนาะ
นี่ อืม เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย บ่ได้ซ้ำครับคอนนี่กับเปื่อยขึ้น
เสียดายเสียดายพี่น้องเอ้ย
ไปครับไปเบิ่งคอนไหม ผมอีกสองสามดอกครับ เก็บไปเติมกันครับพี่น้อง เก็บไปเติมกันครับ เห็ดฝ้ายน้ำครับ ครับผมเบิ่งสภาพยายไพครับ หลังจากที่ ไปเก็บเห็ดฝ้ายน้ำมานะครับ เก็บเห็ดฝ้ายน้ำมาแล้ว เราก็ไปร้อยก้นมันครับพี่น้องบ่าวไก่ไปเฮ็ดเวียก
เด็กคนมัน
เราไปร้อยก้นมันแซงมาพี่น้องเบิ่งเนี่ยล่ะ
<laughs>
พูดล่ะ
เหนียวเอาบ่ได้พี่น้องเอาบ่ได้มันเหนียวก้นยากก้นยากก้นยาก
มีแต่หัวใหญ่ๆครับ เอามาหลากเบิ่งเบิ่งสภาพเรา
<laughs> เบิ่ง
เละไปเลยครับ
โต๊ะขี้ตม โต๊ะขี้ตม
โอ้มีแต่หัวใหญ่ครับพี่น้องผม
โต๊ะขี้ตม
มันแซงครับนี่
น้ำบ่ทันได้บกจกบ่ได้มันเหนียว ก้นก้นบ่ได้
แต่หัวงามๆอยู่เลยครับพี่น้องผม
ล้างขี้ตมออกกันเด้อ
เดี๋ยวจักหน่อยสิพาพี่น้องเราไปเบิ่งเห็ดอีกครับบ่าวไก่ไปเฮ็ดเวียกกับพ่อตะแล้ว จังสิพาพี่น้องเลาะไปเบิ่งเห็ดอีกจักหน่อย
ล้างพันมันมัด
จังจะมือ
ล้างเพราะว่านักกะตา
โอ้ยคันโบราณก็จักเป็นหยังล่ะพี่ก็ไปร้อย คนมาพี่น้องผมอยู่ในกระตาเนาะ อยู่ทางใต้มีอยู่บ่บ่มีหยัง
อืม
อยู่ทางใต้ก็มี
อืมบ่ นี่หรอก
มีแต่หัวเกรียงๆครับพี่น้องผม
แข็งจะมาล้างอยู่นี่
นี่ เป็นมันแสง
มันแข็งต้ม
ไปต้มเห็ดของหวานครับแซ่บๆครับไปครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะไป หาเบิ่งเห็ดฝ้ายน้ำอีกครับ
ยังไรหัวอยู่ดอกพุ่นน่ะคือหัวใหญ่นี่ล้างบ่
ใหญ่ไผ่คนอีกแล้วครับพี่น้อง เริ่มเจาะหามันแซงอีกแล้วครับ นี่อันเดี๋ยวหัวมันบ่ใช่ หัวมันทีนี้หัวมันของแท้
ยกแล้วกับมือ เจ็บเบิด
หัวมันของแท้ เราเริ่มงัดนะครับ ย่างหาเห็ดฝ้ายน้ำเปื่อยเบิดครับพี่น้องเห็ดฝ้ายน้ำก็เลย เปื่อยถิ่มถูดแล้วก็
โอ้ยหัวมันใหญ่
แล้วกำลังโจกครับพี่น้องเจอหัวมันใหญ่บ่
อืม
น้ำพอจะบกครับก้นยากเป็นน้ำเป็นดินตม ทั้งก้นทั้งจก
ยกเจ็บมือเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
ใส่เบิ่งหัวมันใส่หัวมันไง
ล้างน้ำขึ้นมาพร้อม
นี่ เอาคือดำเลย
ดำตัวขี้ทานนี่คุ้ม
โอ้
คุ้มไอ้นั่น
หัวนี่ใหญ่กว่าไข่ไก่ใจไข่ไก่เนาะ ใหญ่เติบอยู่
ไปล้างขี้ดินออกจังสิเห็นหัวมัน
เออเดี๋ยวจังขาเบิ้งเดี๋ยวขาเบิ้งได้หัวหนึ่งล่ะ
อือคือว่า
รุ่นไปอีก
มันหัวมันอืม
อีกหัวหนึ่งว่าจักนั่น
มันเป็นไง
ยายไผ่กำลังล่ามันครับพี่น้อง
มันจะคู่กัน
เสร็จอีกวะ ใส่อีก
มันดิ
นี่โอ้สองหัวบักใหญ่ครับพี่น้อง แน่นอนแน่นอนแน่นอนพี่น้องผม
มันเป็นน้ำล้างก่อนจักบาท
ดูยังมีน้ำอยู่เลยครับ น้ำพัตบกนี้จากเพื่อนบ้านนี่แต่ทั้งไต
มันเลย
สองหัวใหญ่ๆครับ เดี๋ยวให้เราสอบมึงอีกก่อนพี่น้อง เออน้ำเจ้าสิมีอีกอยู่บ่จักไหม ข้านไปพุ่น กวนน้ำข้านน้ำอันนี้มันครับพี่น้องกวนมันแสง เจ้าน้อยย่ำแรงครับว่ากวนมันแสงได้ใหญ่ไผ่นี่ได้กระตากับไปไวๆ
นี่ เป็นตาเหรอคนไม่จะจริงอันนั้นมัน
ทิ้งหน่อยมันบ่
เออไม่จะทออันไอ้นิดๆทำ มันก็ติดไป
ก็จะสิเป็นจุ่ม
อืม
โอ้ดินลมดีเว้ยจกหาเอาเลยนี่หน่วยหนึงนั่นพี่น้องผม นี่หน่วยหนึงครับปักปักขึ้นมานี่
ไม่เอา
นั่น
มันก็สิ
มันก็สิ
อืมมัน
มัน มันมีย้อนลงอยู่วะโอ้ยมันเน่าพุ่นล่ะพี่น้องผม
โอ้ มันงาม
ว่าอีหงางมันเน่า คนบ่ได้กลนเอา บ่เห็น ใจไผ่มานี่เห็นหน่อไม้ครับพี่น้องอดใจบ่ได้พุ่นละเบิ่งแหน่พี่น้องผมละ ตำๆหน่อบักไงหนึงครับพี่น้องผมพุ่นละ บ่ค่อยตุน
ว่าสิบ่เอาได้พี่น้อง
ฮักกระโดดไปยังแม่ฮักโปะลงมาโหลดนี่
แล้ว
พูนพูนโอ้ย
เออ
ปาที่โถกำบ่หุ่มพี่น้อง
ว่าสิบ่เอา
พี่น้องผมเบิ่งแหน่ครับพุ่นละ โอ้ยมีแต่หน่อบักไง
ได้มันโอ้ยมีแต่นอใหญ่ๆนี่นอนี่
พี่แม่ฟังทางพี่ไหม
เอาให้แม่ไก่
แม่นหยัง
นี่นอนี่ใหญ่
อยู่ต่ำๆบ่
อืม
แท่งเอาติล่ะเสียบเอา สิได้ บ่เห็น
นี่
โอ้ เสียบเอาไปตื้มกันซั่นน่ะ หน่อไม้หลายอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าหันยายไผเราบ่เอาแต่ว่าเราเห็นอยู่ต่ำเราอดใจบ่ได้
มันนอใหญ่นะมันอดบ่ได้มันอยู่ไกลมือ
ซับเอาซับ พูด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  เสร็จแล้วสองหน่อแล้วครับพี่น้องผม พูนเบิ่งแน่ปาติโถ
อืม ไม่น้ำท่วม
หน่อไม้น้ำท่วม
นี่นี่นี่น้ำใหม่น้ำท่วมนี่
หอมเพิ่นว่าเด้ ไปครับถ้าเบิ่งอีกหน่อหนึง พี่น้องครับเบิ่งเนี้ยครับหน่อไม้ใหญ่ใหญ่ไผ่พุ่นล่ะ
เอาใหม่
สามหน่อ
ใหม่ไงพี่น้องโอ้ย
สามหน่อนี่ก็กินบ่เบิด พุ่นล่ะ
อืม
ปาด
เบิดสามหน่อนี่
ไปครับบานนี้ไปเก็บดอกเก็บเห็ดไปน้ำบานนี้ พุ่นครับซากลากอยู่ข้างหลังใหญ่ไผ่ ม้วนนี่ตายครับพี่น้องพุ่นล่ะม้วนนี่ตายโอ้หลายครับเห็ดไฟน้ำ
ตายของเปื่อย
มันเปื่อย
มันถือฝน
ครับพี่น้องผมมึงเนี้ยพุ่นล่ะ เห็ดไฟน้ำครับ
เอาดอกสุ่มมันบ่เปื่อยนี่พี่น้องเอ้ยพ่อได้แกงซะหน่อไม้
เก็บไปแกงใส่หน่อไม้พอดีเลยครับลงโตหน่อไม้กระไรน้ำครับพี่น้องมื้อนี้
อืม ก็หลายหน่อไม้เด้ทางฐานเห็ดทางนี้
ครับผมขอบคุญขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ยายไผ่
อืม อันนี้มันเปื่อยโพด
เสือบักกะแรงให้บ่าวไก่นะครับหาอยากหากินน้ำปลาน้ำดงน้ำน้ำน้ำในยังสิละครับชีวิตบ่าวไก่
อืม เอ้ยข้ามาเรื่องดอกที่นี่ละ
ไปเรื่อยๆครับ คุณครับสามหนอเต็มกระตาไอ้เนี่ย <laughs>
นี่เลยซุ่มนี่ก็เอาบน
ใส่บ่มันเปียเอาเห็นยัง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายครับที่เป็นแรงเชียร์แรงใจเมื่อว่าจะสิ
เออเออแม่อีตดมาตกค่ะตกค่ะ
พาพี่น้องไปหาอหยังพี่น้องติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้ง
นี่ยังตด
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขุสุขคนลำลำรวยๆสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พากันเมื่อก่อนสวยแล้ว นี่คำ
ไปครับพี่น้องจังว่ากันไหมครับคลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวไก่สิพาไปเฮ็ดหยังหาหยังกะจังว่ากันไหมครับผม
เดี๋ยวนาจังมาไหม